กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลข ผู้เก่าผู้เดิมรายงานโตเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้หลายอาจารย์หลายสำนักนำมาฝากมาตอน อาจสิมีแนวทางของท่านผู้ชมที่รอคอยก็ได้เนาะค่ะพี่น้องคะอย่าลืมเบิ่งแล้วก็แคปไว้เนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้พายุเข้าเนาะค่ะพี่น้องคะหลายๆที่หลายๆหม่องก็ฝนตกเนาะค่ะ แล้วก็ช่วงฤดูทำนาเนาะค่ะขอให้ทุกท่านสู้ๆเพื่อครอบครัวของเฮาบ่ว่าอยู่เมืองไทยต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้อง สุดท้ายแล้วเฮาก็ทำเพื่อครอบครัวและตัวของเราเนาะค่ะพี่น้องคะ เดือนนี้หวยออกสามงวดเด้อพี่น้องเฮาก็สิรวยงวดนี้แล้วเนาะค่ะพี่น้องลุ้นรางวัลกันต่อไปเนาะค่ะพี่น้องคะ อ่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดลันดาแน่เนาะค่ะพี่น้องคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางกันเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ มาเริ่มกันที่พี่ควายนำโชคเนาะค่ะสิบหกเดือนเจ็ด หกหกแนวทางบนและล่างสี่หางนำกันเท่านั้นค่ะพี่น้อง เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดแอดลันดาก็มักศูนย์แปดกับหนึ่งสามเนาะค่ะงวดนี้ หนุ่มบรบือ หนึ่งสี่ เก้าสี่ แปดสี่ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าแปดเนาะค่ะพี่น้องคะมักทันใดก็แคปไว้เป็นหยังคือมักหนึ่งสามเนาะค่ะ เป็นหยังแอดคือมักหนึ่งสามเนาะค่ะเป็นเลขนายกเนาะค่ะแล้วก็เลขศูนย์ห้าเป็นเลขมักเนาะค่ะพี่น้องตามต่อกันที่แอดอีนางน้อยค่ะเข้าที่เด่นห้าแล้วก็ห้าศูนย์งวดนี้ปล่อยมาแล้วเด่นห้าและหกคือเก่าค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด หกสี่ หกห้า หกแปดกันหนึ่งแปด สี่หนึ่ง แปดสี่และแปดแปด ตัวเลขที่วินค่ะหนึ่ง สี่ ห้า หก แปด เก้าเลือกเล่นชอบ แนวทางตัวไหนก็จัดเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางแอดอีนางน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ไปต่อกันที่สิบล่างเด่นที่สอง สี่หน่วยล่างเด่นที่เจ็ดและเก้า สองตัวล่างชุดเด่นสองเจ็ด สองเก้า สี่เจ็ดและสี่เก้าเนาะค่ะงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องสิบหกกรกฎาคมตามต่อกันที่แอดใบสมเนาะค่ะสองเก้า สามเจ็ดและเจ็ดสองขอให้ทุกคนโชคดีจากใจยายแลเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องคะหมู่เจ้าเล่นเลขเป็นตั้งแต่อายุจักปีแอดเล่นเลขเป็นตั้งแต่อายุเก้าปีเนาะค่ะพี่น้องคะเห็นผู้เฒ่าเพิ่นเล่นก็เลยขอตังพอมาซื้อถูกเนาะค่ะพี่น้องก็เลยติดตัวเลขมาตั้งแต่ นั่นเป็นต้นมาเนาะค่ะพี่น้องคะจนเฒ่าทุกมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งแนวทางกันต่อค่ะเม็ดเดียวหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง สอง รูดหนึ่งและเก้าเน้นหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด เน้นเน้นหนึ่งสองและเก้าสองเนาะค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดกะมักตัวเลขคือกันเนาะค่ะพี่น้องคะทุกมื้อนี้แอดกะจัดหนักจัดเต็มค่ะทั้งฮานอยทั้งอันนี้เนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าฮานอยกะบ่ขาดทุนเนาะค่ะส่วนมากสิไปขาดทุนรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องคะเฮามาตามต่อกันที่แนวทางซื้อลอตเตอรี่เพจมะยมแดงเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวเน้นแล้วก็ตัวเจาะเนาะค่ะ งวดนี้มาลุ้นกันต่อพี่น้องฟันที่หนึ่งค่ะพี่น้องคะหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าเน้นหนักๆที่หนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้าแนวทางลอตเตอรี่เพจมะยมแดงเนาะค่ะพี่น้องคะ มักแนวทางเพิ่นกะแคปไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาตามต่อกันที่แอดเอื้อยล่าเนาะค่ะเข้าที่ศูนย์หาตรงๆงวดนี้ปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางแอดเอื้อยล่าค่ะพี่น้อง ชุดเน้นบนเจ็ดศูนย์แปด ศูนย์แปดล่างห้าแปดเนาะค่ะพี่น้องคะแอดกะจัดลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อยเจ็ดศูนย์แปดเนาะค่ะพี่น้องคะ กะซื้อพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเพราะว่าแอดหลุดสองงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ กะ หาเงินจ่ายเพิ่นหลายบ่ไหวเนาะค่ะพี่น้องกะเอาแค่เบาๆพอเสี่ยงโชคพองวดนี้ปิดท้ายคลิปนี้กับทดลองออกอากาศเนาะค่ะพี่น้องสิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหก มาเบิ่งสามตัวหน้ากันก่อนเนาะค่ะหมุนครั้งที่หนึ่ง สามเจ็ดสองหมุนครั้งที่สอง ห้าหนึ่งเก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวหมุนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่ง ครั้งที่สอง สี่เจ็ดสองรางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดหนึ่ง รางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะสามเจ็ดหก เก้าสองหกตืดๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะทดลองออกอากาศวันอาทิตย์นี้ รู้ผลเนาะค่ะสิบหกกรกฎาคมค่ะพี่น้องคำเตือนก่อนดูเนาะค่ะทุกตัวเลขคือแนวทางมีหลุดมีเข้าการลงทุนมีความเสี่ยงสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดลัดดาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าของตัวเลขในคลิปนี้ทุกอาจารย์ทุกสำนักขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะพี่น้องคะ ขอให้มีความสุขหลายๆกับเสาร์วันศุกร์นะคะขอบคุณเจ้าของข้อมูลในคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นกำลังใจให้แอดลัดดาเนาะค่ะแล้วพบกันใหม่แนวทางท่านต่อไปเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ